ดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาที่บ้านที่ชื่อว่า GG Pool Villa ซึ่งเป็นบ้านลักษณะพูลวิลล่าเลย ตกแต่งสไตล์แบบ Modern Luxury ที่นี่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ อยู่บนพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่มากเลย สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางวา แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ ห้าร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ซึ่งเป็นบ้านที่ค่อนข้างใหญ่ แต่เป็นลักษณะแบบชั้นเดียวนะคะที่นี่ อืม แล้วก็อยู่ใน location ที่ค่อนข้างดีเลย ซอยชัยพฤกษ์ ซึ่งเป็นซอยที่เรารู้จักกันดี ก็เรียกว่า ในเมืองพัทยาที่ไม่ได้แบบไกลนอกเมือง ซึ่งเราเดินทางไปจอมเทียนก็สะดวกเนาะ
ใช่ครับ ก็จะมีสองชัยพฤกษ์นะครับ จะมีฝั่งที่ติดทะเลชัยพฤกษ์หนึ่งแล้วก็ชัยพฤกษ์สองที่มาข้ามฝั่งสุขุมวิทมาแต่ยังอยู่ใกล้นะครับ คือเราอยู่ชัยพฤกษ์สอง ขับรถทางตรงไปเลยลงหาดฝั่งจอมเทียนขับแป๊บเดียวแค่ข้ามไฟแดงไปก็แป๊บเดียว แล้วก็ถ้าเราออกไปด้านข้างหลัง เราจะสามารถออกไปทางมาบประชันได้ ซึ่งมีสวนสาธารณะ แล้วก็มีที่ออกกำลังกายมีร้านอาหารมากมาย แล้วก็มีพวกโรงเรียนนานาชาติ ก็ถือว่าโซนนี้มันตอบโจทย์ทั้งทั้งสองที่เนาะใครชอบอยู่โซนข้างหลัง ของพัทยากับใครชอบอยู่ใกล้หาด
ก็ยังมีความเงียบสงบ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ไกลจากเมือง
ใช่ครับ
ยังทำกิจกรรมอะไรได้อย่างมากมายเลย
ใช่ครับแล้วก็อยู่ใกล้มอเตอร์เวย์ด้วยนะมอเตอร์เวย์ที่ติดกับจอมเทียน
อืม
แล้วโซนนั้นเดี๋ยวนี้ก็มีร้านอาหารมีคาเฟ่เยอะมากมายเลย
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราก็มาเริ่มดูบ้านกันป่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านของตัวบ้าน GG Pool Villa
ใช่ครับ จะเป็นประตูเลื่อนอันใหญ่ด้วย
ใหญ่สูง
อัตโนมัติ
ออโต้
ออโต้ใช่ แล้วดูปลอดภัยดีด้วยนะครับ คือที่นี่เขาก็จะใช้เป็นกำแพงสูงไปเลย ปลอดภัยดี
แล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลย
ใช่ <laughs> ใหญ่มากครับทางเข้า อันนี้จะเป็นทางขับรถ เข้าไปที่จอดรถ แต่จริงๆคือเรา จอดรถข้างในตรงนั้นได้สามคัน ถ้าจะแบบไม่ได้รถแบบใหญ่มาก ก็จอดเรียงกันเลยสามคัน จริงๆรถใหญ่ก็ได้นะเพราะมันใหญ่มาก แล้วก็เนี่ยด้านรอบฝั่งนี้ก็จอดได้อีกตรงนี้ตรงนี้ไปเรื่อยๆเลย
ถ้าให้เดาคือน่าจะจอดได้ประมาณ แปดถึงสิบ คันได้เลยเฉพาะตรงนี้นะ
อันนั้นถ้า ถ้าถ้าจอดแบบ ปิดกันนิดนึง แล้วก็หน้าบ้านจอดได้อีกอีกสามสี่คันหน้าบ้านแต่ผมว่ามันก็เยอะแล้วเราไม่ <laughs> ไม่ไม่รับแขกเยอะขนาดนั้น นอกจากเราจัดปาร์ตี้แบบใหญ่เลย
<laughs>
ก็ถ้าเป็นสายปาร์ตี้ที่นี่ก็รับแขกได้เยอะมาก
อ่ามาตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราซื้อของอะไรมาแล้วแบบว่ามี <laughs> รถเข็นขึ้นนี่คือสะดวกมากเลยหรือว่าคนที่เอ่อใช้วีลแชร์
ใช่
ไปเป็น slope ที่สามารถแบบว่าเลื่อนคืออะไรที่มีล้อเลื่อนอ่ะก็จะสะดวก
ใช่ เรามีผู้สูงอายุในครอบครัวก็พาเขาขึ้นมาตรงนี้ได้จริงๆบ้านหลังนี้ผมว่าก็
อืม
อาจจะเหมาะกับคนที่เป็นครอบครัวใหญ่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาดูกันห้องนอนแต่ละห้องมันมันจะมีโซนแยก สมมติเรามีผู้สูงอายุหรือมีญาติอะไร ที่เราอาจจะไม่อยากให้อยู่ในบ้านหลักกับเราก็ออกมาอยู่โซนนี้ได้
ในส่วนของสวนก็จัดมาได้สวยเลยเพราะว่าสวนก็อยู่ลักษณะเหมือนอยู่แบบตรงกลางบ้านเลย
ใช่
ก็คือบ้านเป็นลักษณะตัว L แล้วก็จะมองออกมาเห็นสวนกับสระว่ายน้ำที่อยู่ตรงกลาง
อืม ก็เป็นวิวส่วนตัวแบบเขียวๆของเราวิวธรรมชาติของเรา
อืม
เข้าไปดูกันไหม <laughs> ฝั่งตรงนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นโซนนั่งเล่น
ศาลา
เป็นศาลาตรงที่เราเริ่มต้นคลิปตรงตะกี้นี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีที่เล่นอีก พร้อมสวนพร้อมต้นไม้ เขาจัดให้เต็มที่เลยนะที่นี่
ส่วนโซนศาลาเขาสวยมากเลย
ใช่
<laughs> ออกมานั่งเล่นชิลอ่านหนังสือตรงนี้ก็ค่อนข้างเหมาะมากๆเลย
ก็ตกแต่งแบบได้สวยงามมาก ผมชอบเนี่ยโซนโทนสีพื้นกับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเข้ากันได้ดีมาก เนี่ยผมชอบมันตัดกับสีไม้ข้างหลังด้วยที่แบบออกมามืดๆกว่า ดู modern ดี
อ่าแล้วก็เราก็ได้วิวนั่งดูสระว่ายน้ำไปด้วย
แล้วก็มองเห็นคนภายในบ้านฝั่งนู้นได้ด้วย
<laughs> สระว่ายน้ำที่นี่ก็จะเป็นขนาด สามจุดห้าคูณสิบสอง เมตร แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำแบบ overflow เป็นแบบน้ำคลอรีนค่ะ
สระว่ายน้ำ
ชอบความแบบว่าชิลตรงเนี้ยคือมันมี sunbed อยู่ในสระว่ายน้ำอะ
ใช่ตรงนั้นสอน sunbed ใช่แล้วก็ที่อาบน้ำอยู่ข้างหลัง sunbed จะมีบทที่อาบน้ำ shower ก่อนลงน้ำ ก็ chill ดีนะเพราะมันมีระบบจากุซซี่ในตัวด้วยฝั่งนู้น มันทำให้แบบเหมือนมันน้ำมันขยับตลอดแล้วเราก็นั่งรับบรรยากาศตรงนั้นเราพาไปดูฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นมีที่นั่งเล่นด้วย
อืม อ่ะไปก่อนเข้าบ้านเราไปดูโซนนั่งเล่นฝั่งนู้น
ตรงนี้ก็ที่นั่งเล่นครับ ทำในทำแบบในอยู่ในมุมก็ใช้พื้นที่ได้ดีมาก ก็บรรยาก
พื้นที่นั่งเล่นก่อนลงสระ
ใช่แต่บรรยากาศดีมากนะตรงนี้ คือเรารับวิวเต็มที่แบบสระกับสวนของเราแล้วก็
ถ้าแบบเรายังไม่อยากลงน้ำก็มานั่งเล่นตรงนี้
ใช่
<laughs> ทีนี้เราเข้าไปดูในตัวบ้านหลักกันก่อน มา โอ้
ว้าว สวยสวยมาก
เรามาเริ่มจาก living area กันก่อนเนาะฝั่งนี้เลย ก็เป็นโถงที่สูงโปร่งโล่ง แล้วได้แสงธรรมชาติเข้ามา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นเหมือนกันของบ้านเนาะ
ใช่ครับก็ได้แสงธรรมชาติสองฝั่งเลยฝั่งนู้นก็มีกระจกติดด้านบนฝั่งนี้ก็สองด้านเลยเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่เป็น double volume
ประมาณหกเมตรได้
เฮกเฮกมาหกเมตรได้เลยใช่สูงทำให้แบบรู้สึกโล่ง <laughs> โปร่งให้รู้สึกโปร่ง
ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็เป็นการตกแต่งแบบสไตล์ modern luxury
ใช่ครับมีมีทองมี rose gold เราเข้ามาด้วย
อ่าเรามามาดูในส่วนของตรงนี้ ถัดมาเราก็จะเจอกับด้วยความที่เป็นพูลวิลล่าเขาก็จะทำฟังก์ชันแบบลักษณะการใช้งานแบบพูลวิลล่าจริงๆ ก็คือจะมีโต๊ะพูล
ใช่ครับ
อืม
ตัวปูอย่างนี้ยืนเล่นกันตรงนี้ได้ นั่งทานอาหารตรงนี้ได้หลายคนแล้วก็ที่เราเห็นตะกี้นี่ นั่งกันได้อย่างน้อยสิบสองคนเลย
ใช่ ก็ค่อนข้างที่จะจุคนได้เยอะ
<laughs> นั่งกันได้เยอะ
เพราะที่นี่ก็หกห้องนอนเนาะก็จะประมาณสิบสองคนเนี่ยแหละ
ใช่ครับ ใช่ เน้นรับคนเยอะด้วยใช่ที่เราเห็นเมื่อกี้นี่ตรงข้างนอกก็จอดได้เยอะเลย
ที่ใช้งาน อืม อืม
คือรับคนมาได้
มาถึงโต๊ะทานข้าว dining area connecting กันอยู่แล้ว ก็เป็นการตกแต่งที่สวยเลย
ใช่นี่ก็ตกแต่งให้ดูเลยแบบถ้าเราเตรียมดินเนอร์ก่อนดินเนอร์จะเป็นยังไง
อืมต่อตรงนี้ก็จะเป็นแบบอ่ะมาถึงครัวยุโรปแล้ว เป็นครัวยุโรปพร้อม island ที่ใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มากแต่ก็ไม่รู้สึกว่ากินที่เยอะนะเพราะว่าที่นี่กว้างมาก ใช่ก็ดูดี
ก็ สำหรับบ้านชั้นเดียวพื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนี่ก็ถือว่ามีพื้นที่เหลือๆเลย
ใช่
อืม
แล้วผมชอบฝั่งนี้ด้วยนะครับเป็น display นี่เราอาจจะไม่มีมินิบาร์แต่เรามีเขาจะเรียกว่าอะไรแบบเหมือนที่เก็บแอลกอฮอล์เป็นเป็น display มากกว่า ทำให้แบบรู้สึกมีมีความหรูด้วย ไม่ใช่แบบเอาขวดแอลกอฮอล์ยัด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 นี่เราเอาของดีมาตั้งโชว์ไว้มี Bearbit ด้วย เดี๋ยวนี้คนใช้กันเยอะมากนะครับ Bearbit ผมก็ไม่รู้ไอ้มันมาจากไหนแบบไอ้ไอ้
เห็น บ้าน luxury ส่วนใหญ่ก็ชอบเอามาตกแต่ง
ดี ใช่ใช่เหมือนเป็นเป็นเทรนด์ช่วงนี้
อ่าในส่วนของตรงนี้ครัวที่นี่ก็จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นอ่ะเตาอบไฟฟ้าแล้วก็ตัวฮูดดูดควันแล้วก็อ่าเตาแม่เหล็กไฟฟ้าจะเป็นของเม็กซ์หมดเลย
อ๋อ
อือหือ
Next
แล้วก็เขาก็มีทุกอย่างเตรียมไว้ให้พร้อมแล้วนะก็คือพร้อมเป็นพูลวิลล่าเลยเราถ้าเราจะปล่อยเช่ารายวันอะไรเงี้ยคือเขามีอุปกรณ์ให้ครบแล้วนะ
อ่าใช่เลยครับ
พูดถึงถ้าไม่ได้แบบใช้งานเป็นพูลวิลล่าอย่างเดียวอะเราเราเราอยู่อาศัยเองอะก็ก็เหมาะเหมือนกันนะเพราะว่าเขามีแบบพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะเลยใช้งานจริงได้อยู่จริงได้
ใช่ แต่ก็แล้วแต่คนใช้งานนะเพราะว่า layout ทำมันเหมือนเป็นสไตล์พูลวิลล่า
อืม อืม อันนี้ก็จะเป็นครัวแบบครัวไทยครัวจริงจัง
ใช่
ทำอาหารมีกลิ่นหน่อยตรงนี้ก็จะเหมาะเลยอืม
ใช่ครับแล้วก็มีที่เก็บของเยอะมากตรงนี้ ตู้เย็นฝั่งนู้นผมเปโก้
อดีตก็จะเป็นของเมกเช่นเดียวกันค่ะ ตัว hood กับตัว เตาฟู่
ของจุดทนทาน แล้วก็ฝั่งนี้ถ้าเราทำอาหารแล้วก็เปิดฝั่งนี้ได้
ก็เป็นประตูเปิดออกไประบายกลิ่นได้
ระบายกลิ่นได้แต่ไม่ได้แค่ระบายกลิ่นนะครับจะพาออกไปเทเลสตรงด้านข้างเดี๋ยวเราไปเปิดจากตรงนู้นดีกว่าไหมเข้าได้สองสองทางจากห้องครัวไทยกับจากห้องนั่งเล่น
อืม แล้วออกจากฝั่งนี้ฝั่งนี้สวยกว่า
ใช่ อันนี้ก็จะทำเป็นโซนแยกจากโซนสวนตรงหน้าบ้าน
<laughs> อ่า อืม
อันนี้จะเป็นโซนเหมือนเป็น terrace ไปเลย สำหรับนั่งทานข้าวนั่งทำบาร์บีคิว นี่ครับเขาก็เตรียมไว้ให้เลยตัวทำบาร์บีคิวตรงนี้ แล้วก็นี่ไงโต๊ะทานข้าวสำหรับแปดคนอีกแล้ว
เออทานข้าวแบบ outdoor
แต่เพิ่มได้ แล้วก็นั่งได้สิบสองคนอยู่ จะมีกำแพงกั้นไว้ทำให้โซนของเราตรงนี้เป็นแบบ private ส่วนตัว
แล้วในส่วนของตรงนี้ก็ยังมีห้องน้ำ ห้องน้ำฝั่งนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำแบบมี shower ให้เลย นี่
อ้าว
ห้องน้ำสวยหรูอลังการ
อันนี้ห้องน้ำสวยมากนะครับต้องมีสกายไลท์ด้วยตรงนี้ รับแสงธรรมชาติอีก
คือจุดเด่นของห้องน้ำที่นี่เกือบทุกห้องเลยจะมีเหมือนเป็นสกายไลท์แต่แบบขุ่นๆซึ่งก็ได้แสงเข้ามาก็
ใช่ แต่รับแสงธรรมชาติเข้ามา
ดูไม่อึดอัด
ดูไม่อึดอัดแต่ก็ยังมันรู้สึกให้มันมันมันทำให้รู้สึกไม่มืดทึบ
อืม
ใช่หลายห้องน้ำที่เราเคยไปมันจะแบบมืดทึบแต่นี่เขารักหายเดียมาได้ที่จะรับแสงธรรมชาติ ข้างหลังห้องครัว
ไปดูห้องนอนแรกกันฝั่งนี้ ซึ่งเป็นห้องนอนที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอยู่กับตัวเมนหลักของบ้านเลย
นี่ก็ห้องนอนหลัก มาติดกับโซนหลักเอ่อที่เหลือก็จะอยู่ด้านนอกก็เป็นสไตล์พูลวิลล่าเนาะทำให้มันแบบทุกคนมีโซน
อืม
private ของเขา อันนี้ก็จะน่าจะ ห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดหรือเปล่า
ว่าห้องห้องนอนอื่นก็ใหญ่เหมือนกันแต่เดี๋ยวเราพาไปดูอย่างที่ว่าคือเขาไม่ได้อยู่เอ่อเขาจะอยู่คือถ้าเราจะเข้าห้องนอนอื่นอ่ะจะอาจจะต้อง
ไม่แน่ใจ ก็ใหญ่นะจริง
access จากทางข้างนอก
ใช่
อืมแต่ฝั่งนี้ก็เป็นห้องนอนที่อยู่กับบ้านตัวหลักเลยแล้วก็เป็นห้องที่นอนที่ค่อนข้างใหญ่
ใหญ่
กว้างใหญ่เลย
ใช่
นี่ มี closet มาให้ แล้วก็ built-in เป็นโต๊ะเครื่องแป้งฝั่งนี้
อืม ฝั่งนู้นก็ก็ หน้าต่างกลม ออกไปข้างนอก
<laughs> สวยดี
<laughs> พิเศษดี
ทุกห้องนอนก็จะมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำนี่ก็กว้างขวาง
นี่ห้องน้ำ
มี มี sink his and her ให้ของฮาเฟเล่
ใช่
ห้องน้ำก็จะเป็นแบบโทนแบบขาวๆสว่างตัด ดำ
ใช่ครับ
ดู contrast ดีมาก
ใช่ตรงที่จะดำก็ฝั่งนี้ตรง shower box
อ่า
เป็นโซนเปียกแล้วก็มี
มี bathtub ให้ด้วย
ใช่ ตรงข้างเลย แล้วก็ตรงนี้ครับ ที
<laughs> อ่า
่ เป็น skylight อีกอันหนึ่ง
ที่นี่ห้องน้ำก็จะได้ ไม่อึดอัดด้วยแล้วก็ การที่มี skylight กับทุกห้องน้ำมันก็จะดูแบบน่าเข้า
ใช่ ตรงนี้ก็เป็น step แยกนะ
<laughs> อืม
แยกโซนตรงตรงด้านล่างตรงนี้ที่เขาไว้ต้นไม้ตรงข้าง
โถสุขภัณฑ์ก็เป็นของคาเฟ่เล่เช่นกันค่ะ เฮเด
ๆก็
เราจะไปดูห้องนอนที่เหลือกันเนาะ
ใช่ครับ อยู่ด้านนอกฝั่งนู้น
อ่ะเมื่อกี้เรามาจากห้องนอนแรกซึ่งอยู่ฝั่งทางด้านนี้ จุดเด่นก็คือหน้าต่างกลมๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้เรามา access ในส่วนของ อีกอีกโซนหนึ่งของบ้าน
ใช่ครับ ออกมาผ่านเดินผ่านสายว่ายน้ำก็มาถึงจุดนี้ ก็ที่นี่ตรงนี้ทำเป็นสามห้องนอนรวมกัน เป็นเป็นโซนเหมือนแบบสำหรับครอบครัว
เป็น living area รวมของสามห้องนอนนี้ใช่ไหมอืม
ใช่ ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็สามารถ แปะแปะแปะทีวีได้เพิ่มเติม
ทำทำทำ built in ที วี
ใช่เนี่ยปลั๊กไฟเขาก็เตรียมไว้ให้แล้ว
แล้วเรา
แล้วก็
ดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่า โอ
ห้องนอน้แรกของโซนนี้เอามี balcony ด้วยนะ
แต่งไม่เหมือนกันสักห้องเลยนะ
ฝั่งนี้ ไม่เหมือนเลย
<laughs> อันนี้อันนี้ดู luxury
อาจจะผสมการมินิมอลนิดนึง แต่มีความ luxury เนี่ยเราจะเห็นการตกแต่งจะมีความ luxury ด้วย ผมชอบตรงนี้เป็น detail เล็กๆ น้อยๆนะ มันจะออกสีแบบ rose gold นิดนึง
อืม
ที่เข้ากับฝั่งโน้นที่เป็นกระจก rose gold เหมือนกัน ขอบขอบตรงนี้ก็ rose gold
cabinet เก็บของได้ โชว์ของได้
ใช่
แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น ระเบียง <laughs> อันนี้ก็ถ้าเอาตรงๆก็ถ้าพักพูลวิลล่ามาดูดบุหรี่ได้
<laughs> ใช่ หรือมานั่งดื่มกาแฟชมแบบชมบรรยากาศข้างนอกหน่อย
อ่ะ
ตรงนี้ก็เดินลงได้เพราะว่าตรงนี้เรามีโซน maintenance
ถ้าทำตรงนี้เป็น courtyard เพิ่มได้ก็
ถ้าทำทำเป็น
สวยนะ
courtyard เพิ่มได้ใช่
อืม
มาก จริงๆเอาโซฟามาตั้งก็ได้ แต่ไม่ต้องการ นี่ ที่นั่ง
ที่โซฝั่งนี้เขาก็ built-in ตู้เสื้อผ้าให้ทั้งแถบเลยจริงๆใหญ่มากเลยนะ
ใช่
คือคืออย่างที่บอกอาจจะเหมาะกับใช้งานจริงได้ด้วยเพราะว่าถ้าเสื้อผ้าเราเยอะหรือผู้พักคนที่มาพักอาศัยจริงเขาอาจจะใช้มีของเยอะมีของเครื่องใช้เยอะ
ใช่
อืม
ส่วนมากถ้าเป็นแบบสไตล์พูลวิลล่าล้วนไปเลยมันก็จะชอบแบบทำเป็นสไตล์เปิดไว้เพราะว่ามันง่ายแต่อันนี้เขาทำไว้แบบสำหรับคนที่อาจจะอยากอยู่อาศัยเองด้วย
อืม แต่สาเหตุที่พูลวิลล่าจะชอบทำเอ่อตู้เสื้อผ้าแบบเปิดอะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวลืมของ
อ๋อจริงเหรอ
อืมก็มันก็จะง่ายสำหรับคนที่มาเช่ารายวันไม่จะได้ไม่ลืมของ
อ๋อ make sense นะ
แล้วก็ มองเห็น
<laughs>
ของที่เราไว้ <laughs> ในตู้
อ๋อ
อ่าอ่าแล้วก็ built-in โต๊ะเครื่องแป้งให้ฝั่งนี้มาถึง
ฝั่งนี้ต่อ
ห้องน้ำ โอ้
ก็ layout เหมือนตะกี้นี่เลย
มี bathtub ด้วย
ใช่
เออ layout เหมือนกัน แล้วก็เป็นลักษณะห้องน้ำเดียวกัน โถสุขภัณฑ์เดียวกัน แล้วก็สุขภัณฑ์ทั้งหลายก็ยี่ห้อฮาเฟเล่เช่นกัน
แล้วก็ skylight ด้วย His and Her ด้วย sink ก็บ้านหลังนี้มันมีห้อง master กี่ห้องนอนครับเนี่ย เพราะอีกห้องหนึ่งเราเห็นก็เหมือน
คิดว่า
master อีกอันหนึ่งนะ
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าห้องไหนเป็นห้อง master กันแน่ เพราะว่าห้องนอนแต่ละห้องนี่ใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ ใหญ่มาก แต่อีกห้องหนึ่งมันเป็นมีแบบ walk-in closet ที่อลังการมาก
อืม
ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวมาดูห้องนอนฝั่งนี้ก่อน
จริงๆที่นี่มีหกห้องนอนใช่ไหมคะ แต่เนื่องจากว่าห้องนอนอันเนี้ยยังไม่เสร็จดี แต่ก็เป็น เป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน
แอบดูก่อนก็ได้
<laughs>
นี่ก็ ห้องนอนก็ size size แบบโอเคเลยแบบใส่เตียงไปแล้วก็มีห้องห้องน้ำส่วนตัว
อืม
ฝั่งนู้นด้วย
ก็ กระทัดรัดกว่า ขนาดจะเล็กกว่าหน่อย
ใช่ ก็จะเป็นห้องเล็กสุดของโซนนี้
อันนี้เป็นห้องนอนที่สี่
ห้องนอนที่สี่แต่อันนี้ห้องนอนที่เราเห็นอันแรกตะกี้นี้จะใหญ่กว่า แต่ผมชอบห้องนอนนี้เพราะว่าวิวสระว่ายน้ำ และกระจกแบบใหญ่มากที่สามารถแบบรับวิวได้เต็มที่
ห้องแต่ละห้องก็จะมีกิมมิคที่ต่างกันมา แล้วก็ตกแต่งไม่เหมือนกันสักห้องเลยจริงๆ
ใช่
อ่าลักษณะการ built-in สีของแต่ละห้องก็จะแตกต่างออกมาหน่อย
อืมนี่เขาจะใช้แบบเทาๆเยอะนะแต่สีพื้นก็เหมือนกันเหมือนตะกี้นี้เป็นออกสไตล์มินิมอล
อืม อ่ะแล้วก็มาห้องน้ำ ห้องน้ำนี้ก็ ก็อย่างที่บอกก็ยังคงคอนเซปต์ความแบบว่ากระเบื้องขาวตัดดำ
Shower box ก็ดำเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ในห้องน้ำตรงนี้ไอ้
อ่ะฝั่ง shower box
skylight จะอยู่ตรง shower box เลย ก็สว่างดีนะครับ แสงธรรมชาติเข้ามา
เออเราดูกี่ห้องนอนแล้วหนึ่งสี่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่ห้ากันป่ะ อ๋อ จะบอกว่าชอบห้องนอนนี้ที่สุด
ผมก็ชอบที่สุด <laughs> แล้วแต่คนชอบนะ
ว้าว
แต่อันนี้จะเป็นแบบลายไม้เยอะมาก
โห
กับแสง hidden light ที่แบบอบอุ่น
ห้องนี้น่าจะเป็น master เขามีโซฟานั่งแล้วก็เราได้ทั้งวิวสวนวิวสระว่ายน้ำชอบความที่ห้องนอนที่เนี่ยเขามีกระจกแบบกระจกหน้าต่างที่ค่อนข้างบานใหญ่แล้วก็ไม่มีอะไรคั่นกลางคือเราก็ยังรู้สึกว่าแบบเรา อยู่ข้างนอกไปด้วยอะ connecting กับข้างนอกไปด้วย
ใช่ ใช่แต่เราได้รับลมเย็นจากแอร์ข้างในบ้าน
ก็ตัวห้องห้องนอนนี้ก็จะออกแนวแบบเหมือน luxury แบบ contemporary หน่อยไหม
ใช่แบบร่วมสมัยนิดนึงตรงนี้
อืม
สไตล์ตกแต่ง แล้วก็ฝั่งนี้ก็ทีวีกับที่นั่งทำงาน นี่ผมชอบที่นั่งทำงานตรงนี้ ผมว่าเหมาะกับผมเลยอะแล้วดูนาฬิกาออกแบบสไตล์คลาสสิกเลย ผมเริ่มถึงถึงจุดนี้แล้วที่ชอบของพวกอย่างนี้ ชอบมากก็เนี่ยแหละ built in ของทีวี
อันนี้เขากั้นโซนไว้
แต่ที่พิเศษ ใช่นี่ที่พิเศษตรงนี้
อืม กั้นโซนเป็นโซนแบบ walk-in closet โอ้โห
walk in closet
ว้าว ใหญ่มาก
อันนี้มี display ด้วยตรงนี้
ก็ที่ใส่ accessory เป็น island แบบว่า วางของสะสม
ใช่ใส่นาฬิกาใส่แว่น
ได้เลย accessory เข็มขัด พวกเอ่อเครื่องประดับต่างๆ นาฬิกา
อ๋อใส่ตรงนี้แล้ว
ชอบสีโทนแบบทองทองชาชาแบบสีแบบสีชา
ใช่แล้วมันดูเข้ากันมากกับไอ้สีพวกไม้อันนี้ที่เราเห็นในห้องนอนเนี่ย
สวย อืม
มันมีความคลาสสิกจินิดนึงจริงนะผมชอบมากแต่แบบไม่ได้แบบดูเก่าเกินนะมันดูแบบ modern ด้วยดูทันสมัยด้วย
ฝั่งนี้ก็จะเป็น connecting มากับโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำก็คล้ายๆกัน
ก็ แต่แต่ผมชอบห้องนี้นะมันมันมันแตกต่างกันที่อย่างแรกตรงนี้เราจะเห็นฝั่งข้างหลังอ่ะ แต่เดิมมันกระเบื้องแบบ matte ตรงตรงข้างหลังตรงนี้ที่ผมชอบมาก ก็จะมีแบบความ modern ขึ้นมาหน่อย เนี่ยตรงพื้นนี้เขาก็จะใช้เหมือนกันให้การเลื่อนไว้ ก็มี skylight ให้ด้วยครับฝั่งนี้
ทีนี้ก็ไปดูห้องนอนสุดท้ายกัน
ห้องนอนสุดท้าย ห้องนี้น่ารัก
ออกแนวเหมือนห้องนอนผู้หญิง
ผมว่าแต่งตกแต่งไว้แบบสำหรับผู้หญิงเลยแหละ แบบแชมพูแชมพูหน่อยผมชอบตรงนี้นี่แหละที่ใช้แบบเป็นไม้เป็น headboard ข้างหลังเตียงเนี่ยพร้อม rose gold สี rose gold in between แล้วก็ทีวีฝั่งนี้กับ built in ที่เก็บของ
<laughs> ห้องนี้น่ารัก
ห้องนี้น่ารักแล้วก็จะมีวิวสวนกับสระด้วยแต่ตรงนี้เขาจะมีเหมือนตัวกั้นไว้เนี่ยทำเป็นเป็นตัว curve ไป
อ๋อเป็น Arch Design ก็
ให้มันไม่เหลี่ยมเป็น art design ตรงนี้ใช่
ให้ความโมเดิร์นเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นที่เขาแยกโซน
อ๋อใช่
ก็จะแตกต่างจากห้องอื่น
ก็จะเป็นใช่เป็นสไตล์ตกแต่งของห้องนี้นะจริงๆตรงนี้ก็เป็น curve เหมือนกันนะเป็น arch เหมือนกันตรงกระจกข้างบนเนี่ย
อืม อ่ะ ตรงนี้ก็เป็น closet ก็ จะเรียกว่า walk in ก็ได้ เพราะว่าเราก็ walk in มา
<laughs> ใช่ครับ
<laughs>
แล้วก็นี่ที่เก็บเสื้อผ้าเยอะแยะเลยแล้วก็เก็บได้ข้างบน
อืม มีสองฝั่งเลย
สองฝั่งเลยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้เยอะกว่าด้วยซ้ำอันนั้นเป็นตู้เล็กอันนี้เป็นตู้ใหญ่มาเลย
อืม แล้วก็เช่นเคยก็จะมีห้องน้ำให้ในตัว
โต๊ะเครื่องแป้งนี้แล้วก็ห้องน้ำ
ซึ่ง ซึ่งก็จะเป็นฟังก์ชันคล้ายๆกับห้องนอนที่สี่ที่ไม่ได้มี bathtub แต่ก็เป็นสีเดียวกันโทนคล้ายๆกัน
จริงๆผมชอบห้องน้ำที่สุดเลยถ้าเป็นจาก การตกแต่ง นี่สีแบบเทาๆกับตัดกับสีดำตรงนี้แล้วก็ตัดกับสีดำที่เป็นเหมือนพวกแกรนิตตรงนี้
อืม
เราเอามาตัดกัน มันเข้ากันดีนะครับผมว่าเข้ากันดีแล้วเข้ากับ
อืม
shower box ที่สีดำด้วยที่เป็น marble สีดำ
ก็จะเป็น detail ที่ต่างมานิดนึงแต่ก็คล้ายๆกัน
ใช่ครับ
อ่าทีนี้เราก็ดูกันครบหมดแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่ living area กันป่ะป่ะอ่ะทีนี้เราก็ดูกันครบหมดแล้ว GG Pool Villa มีทั้งหมด หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ ราคาอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านบาทค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะบอกว่าค่อนข้างตอบโจทย์กับนักลงทุนทั้งหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเช่ารายวันรายเดือนก็ค่อนข้างเหมาะ เนื่องจาก layout บ้าน ซึ่ง layout บ้านที่นี่ก็ค่อนข้างจะมีโซนแบบตัวหลัก แล้วก็โซนที่เป็นห้องรองๆอยู่ข้างๆเป็นลักษณะตัว L ซึ่งสามารถ access จากฝั่งข้างนอกบ้านได้ ก็จะเหมาะเลยสำหรับคนที่แบบมาพักพูลวิลล่าต่างคนต่างอยู่คนละโซน อันนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ด้วยเช่นกัน
อืม ก็แยก แยกโซนชัดเจนเลย
อืม แล้วก็ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการปล่อยเช่ารายวันรายเดือน สามารถที่จะอยู่พักอาศัยเองได้ด้วย อย่างที่ว่าด้วยความที่
อืม
layout เขาจะมีตัวบ้านหลักกับตัวบ้านรอง อ่า ตัวตัวรองเนี่ยเราอาจจะแบบให้ guest มาพัก อืมแบบญาติญาติของเจ้าของบ้านอย่างนี้
อืม
ก็เหมาะด้วยเช่นกัน ซึ่งก็ตอบโจทย์ทั้งลงทุนทั้งอยู่อาศัยเอง
อืม
อืม
ใช่ครับแล้วแต่คนใช้งาน
อืมใช่เลยค่ะ
ครับ ที่นี่ก็เหมาะกับคนทำอยากทำรายวันหรือเป็นพูลวิลล่าเพราะว่าด้วยที่ทำ layout เหมือนซาร่าบอกแต่ทีนี้แล้วก็ด้วย location ของเราเพราะว่าเราอยู่ใกล้หาดขับทางตรงมาเลย Chaiyapruek แล้วก็เราลงหาดจอมเทียนและแป๊บเดียวแล้วก็เราอยู่ใกล้มอเตอร์เวย์เดินทางจากกรุงเทพจากสุวรรณภูมิง่ายมากแล้วก็เราอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวสวนนงนุช Columbia Picture Aquaverse Floating Market แล้วก็อีกมากมายนะเหมาะกับคนจะพักอยู่อาศัยเองด้วยครับเพราะว่าด้วย location เราก็อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนนานาชาติมากมายแล้วก็ใกล้ๆเราเรามีอ่างเก็บน้ำด้วยของชักนอกเลยไปอีกนิดนึงแล้วก็ถึงอ่างเก็บน้ำมาบประชันซึ่งแบบก็จะมีร้านอาหารจะมีคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆที่เหมาะกับคนที่อยู่ local เนาะเขาจะไปชอบไปโซนแบบนี้กัน
อืม
แบบมีธรรมชาติมีสวนสาธารณะ
ก็ถือว่าเป็นทำเลที่เหมือนแบบอยู่อาศัยแบบเงียบสงบได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะไปสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าจะไปแลนด์มาร์คต่างๆอ่ะก็ค่อนข้างอยู่ใกล้
ใช่ครับ
เช่นกัน
โซนนี้ที่เราอยู่ตรงนี้ก็เงียบสงบนะเราอาจจะไม่ได้อยู่ในพวกหมู่บ้านจัดสรรแต่นี่เขาแบบเหมือนทำ layout แบบที่ private มากแล้วก็อยู่ในโซนเงียบๆไม่ค่อยมีคนอยู่เยอะมาก
ทีนี้เราก็เกริ่นกันไปครบหมดหรือยัง
ครบหมดแล้วครับ
อืมโอเคค่ะ อ่า เช่นเคยนะคะ เราก็จะฝากไลน์ไว้เพื่อให้ติดต่อพวกเราได้ง่ายๆเลย แล้วก็ ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเราก็จะทิ้งไว้ใน description ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ <laughs> อ่าเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน episode ใหม่ๆสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย